สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ พ่อคือบ่ตั้งขึ้นข้างบนเนาะ นี่กินด้วยกันดีๆ ขอบพระคุณจ้า ขอมัน เดี๋ยวจานยกขึ้นข้างบนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อพี่น้อง เออใบเฟิร์นคือบ่มากินนำหมู่ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel แล้วก็ ช่อง ป.รักแมว Family เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณมากมายเลยจ้ะ โอ้ยเหี่ยวเต็มเลย ยุงกัดนี่ อ่ะ ไล่แม่ไปเยี่ยวแม่ น่ะ ปี้ปี้พุ่นน่ะเต็มโป่งโด่งๆพุ่นน่ะ โอ้ย สีหมอกเอ้ย พุ่นน่ะ ปาด คอยมาถูแต่เยี่ยวลูกเต้าอยู่เนี่ย แล้วอยู่มุมนี่บักคักแท้น่ะ อะไรลูก อันนี้ก็มาขอกินแต่ขนมเนี่ย เนี่ย ว่ามันหยังเนี่ยนะ เนี่ย เซาถูกขาเซาแขนอยู่เนี่ย แล้วเนี่ย มาขอกินแต่ขนมเนี่ยพี่น้องเอ้ย เจ้าดำเกิงเนี่ย สงสัยขนมกล่องนี่สิได้ไว้ให้ดำเกิงผู้เดียวแล้วมั้ง ป๊าด อากาศเย็น อะ ขึ้นมาก็นอน กินแล้วก็นอนเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกเต้ามีแต่โตบักใหญ่บักเขือพุ้นน่ะ <coughs> มีแต่โตอ้วนๆ จั่งใดก็ โอ้ย พ่อแม่ต้มน้ำร้อนไว้ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ อันที่ฮักและเอ็นดูเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแยงกัน บ่เปิดพัดลมก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ่เปิดพัดลมก็บ่ได้ ยุงหลาย กัดอยู่ว่าซั่น โอ้ย อ้วนแฮง จะเฒ่า อ้วนหลายเนี่ย ลูกไข่อยู่ <laughs> เจ้าสีหมอก ใส่บ่ได้แล้วเสื้อผ้า เสื้อตัวน้อย อากาศ พากันกินพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาพ่อเขาก็เอา พ่อเขาก็ โอ้ เมื่อคืนฝนตกแฮงคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกคักตกแน่อีหลี เมื่อคืนได้ตกสิเป็นชั่วโมงอะ บักแฮงเลยเด้อพี่น้อง ฝนตกแฮงคักแฮงแน่อีหลี ตกคักตกแน่ตก ห่วงลูกเต้าหนาวก็ห่วงเอ้ย เบิ่งเจ้าเฒ่า <laughs> เสื้อแคบ เสื้อน้อยแฮงหลายพี่น้อง เบิ่งแหน่ เจ้าหมอกก็คือกัน นั่นน่ะ เสื้อน้อยหลาย ใส่ให้เขาอุ่น เอ้ย มักหลาย เออ ซอยแคท ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะแม่สุ ขอบพระคุณมากที่ท่านคอยส่งอาหารมาให้ ส่งขนมมาให้เด็กน้อยกินเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยสิได้บ่เบื่ออาหารแม่ว่าเนาะ เฮาก็สิเก็บไว้โดนๆ เฮาก็สิมาให้กินเทื่อหนึ่ง ให้กินดูหลายเขาอย่าหยามเนาะพี่น้อง เฮาก็ให้เขากินไปเรื่อยๆ พุ้นล่ะ โดนๆ ค่อยให้เขากินเทื่อหนึ่ง นี่จ้ะ เนี่ย โตขอกินเลยเนี่ย ฮู้มากเนี่ย เนี่ย เจ้าดำเกิง กินดีคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณอาหารจากแม่สุ ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้อง เอา เจ้าตาลไปเที่ยวข้างนอกมา เบิดคืนแหละพี่น้อง กินก็แล้ว มันแฉะได้พี่น้อง พื้นมันแฉะ มันถืกไอฝน นี่ พ่อเขาเลยเอาไม้ถูพื้นมาเช็ดให้มันแห้ง นี่ วันนี้ก็สิขอลงคลิปกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะนั่งขมอกให้แม่อยู่พุ้น ขอลงคลิปแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณที่กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel กับช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่นะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดกระดิ่ง โอ้ยเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้า